ผลงานเพลงนี้ครับมอบให้สำหรับคนที่อกหักครับ คนที่ตอนนี้ไม่เหลือใครแล้วมาพึ่ง สิ่งของมึนเมา กินเข้าไปครับ สั่งมามันกัดยังหักเขาคือเก่าแหละ ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดนเจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บอกเมื่อโทรมาเจอเธอน้องหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอห้องให้นะเด้อ ร้องไห้ได้ไหมครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องครับ เหตุดีที่สุด พยายามทุกอย่างยอมทุกทุกทางเก็บเอาไว้คนเดียวไผก็บ่เห็นค่า ไผก็บ่เข้าใจ คนหักก็เบิดใจ บ่เหลือไผเลยอีหลี ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดนเจ็บจะทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ่ เมื่อโทรมาเจอเธอน้องหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอห้องให้นะเด้อ เดียวได้แต่หัวใจ มีคำถามที่เก็บไว้ ชีวิตเขาทำไมต้องเป็นแบบนี้ ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทนเก็บอาการมาดู เจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ ได้บ่ มาท้อมาแท้แท้น้องหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอห้องให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจให้คนอกหักทุกคนนะครับผม เย้ ภาวนาให้ฟ้าในวันรุ่งมอบกำลังใจให้ก้าวต่อมีใครสักคนบ้างไหมที่พอจะเข้าใจ โอบกอดปลอบโยนบอกไปใส่ อยู่เคียงข้างกันเป็นแห่งใจ สิเมบอก ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดนเจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ่ มาท้อมาแท้แท้น้องหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอห้องไห้แน่เด้อ ได้ บ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อกหักไปแล้ว มาในสายล็อกแล้วครับผมขยับจังหวะขึ้นมานิดนึง ร้องได้ทุกคนร้องเด้อ เย้ มาบ่มีสิทธิ์ครับพี่น้องมาบ่มีสิทธิ์ เฮาเฮาหอนหอนตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นคอสถานเจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมา วันโตหนึ่ง บุญบ่เจอเครื่องบินมีปีกบิน ไผสิอยากยา เคียงข้างมา วัน โอ้โอ้ หากไปซ้ำไป ให้มันได้อย่างฐานะแตกต่างต้องตาใจขา บอกตัวเองเองว่าอย่า คนเขาซาเป็นตาหน้า บักมา วัน ตัดใจสะพอว่าไง วาสนา มาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์ขึ้นที่ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสีบุกายก็บอกเจ้าบอแนมมึงกันพ่อตา วาสนามาวัดมาวอ ลงจอดใสซ้ำสีได้ยมลอยังบ่มีปัญญา เฮาเฮาหอนหอนไปเพื่ออีหยัง บอกก็บอกฟังนี่ละหนอใจ มา ลงเนเด้อหัวใจเจ็บอยู่ใต้กูที่ลวงตา ฟังเพิ่นเทศนาเอาธรรมตา ใจ เย้
ล็อกล็อกล็อกต้องล็อก
โซโล่ให้พี่เขาดูหน่อยสิ เฮ้ วาสนา มาบ่มีสิทธิ์ให้อาทิตย์ขึ้นที่ตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกสิบุกายก็บอ เจ้าบ่แนมเบิ่งกันพ่อตา วาสนามาวัดมาวอ ลงจอดใสซับสีได้ลงลอยังบ่มีปัญญา เฮาเฮาหอนหอน ไปเพื่ออีหยัง บอกก็บอกฟัง นี่ละหนอใจ มา ลงเนเด้อ หัวใจ เจ็บอยู่ใต้กูตีหลวงตา ฟังเบิ่นเทศนาเอาธรรมตา ใจ โอ้โอ้ โอ้ยเจ็บอยู่ใต้กูตีหลวงตา ฟังเพิ่นเทศนา เอาธรรมตา ใจ
โอ้โห
ครับผมก็จะได้มาเจอหน้ากันไง
อ่ะ เมื่อกี้ห่างกันแล้วตอนนี้แสดงสีหน้าที่ได้เจอหน้ากัน นะครับ
ไป
ทำยังไง
ตรงนี้
จุดนัดพบตรงนี้นะครับจุดนัดพบตรงกลาง อาจารย์นักดนตรียังเหลือไหม ปล่อยผมอยากได้ slow motion อ่ะนับ หนึ่ง หนึ่งถึงห้าไปเจอกันตรงนั้นนะ
ล่ะ
อ่ะหนึ่ง สอง
มามา
สาม
มาเถอะไป
สี่
นุกมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยกลับมา
มานี่มานี่
ห้า
แล้วเหรอ
มานี่
เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ยา เฮ้ย
โคตรนักอ่ะ
เกือบบลอดเกือบบลอด
ผม ผมยกไม่ได้จริงเดี๋ยวไปผมขอยกคุณหน่อยได้ไหม ผมคิดถึงคุณจริงๆ
อ่ะเก็บภาพครับเก็บภาพได้เลยเก็บภาพได้เลยครับผม
เฮ้ยดิโต๊ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับสมควรแก่เวลาวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ